วันนีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขภาเล่นเกมนะคะวันนี้ก็จะ,ะมาแจกเพชร 100m แจกให้แจกฟรี 100m ค่ะ เยบร้อย <500. S 2> ให้หนึ่งเอยเอวจะให้คืนหนึ่งบีทำไมน่ารักเกินไปแล้วใครที่อยากได้คก็เมนต์มานะคะจะแจกให้เอฟซีทุกคนที่น่ารักทุกคนบ๊ายบาย